ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกข้อมูลที่แบ่งปันมา ท่านผู้ชมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ด้วยครับท่านคลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่งมิถุนายนเราไปชมกันเลย เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของสุบาโชติ สนโบนฟัดทอง เป็นแนวทางสิบหน่วยบน ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ฝากมาห้าตัว ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง เจ้านี้ครับ แนวทางสอนอโบนสองฝั่ง ฝั่งซ้ายศูนย์สามห้าหกเจ็ดแปดเก้า ฝั่งขวาฝั่งขวาหนึ่งสองสี่หกเจ็ดแปดเก้า ก็ฝากมาเจ็ดตัว ฝั่งละเจ็ดตัวต่อมาครับ คนวันอังคาร ใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางเก่าที่แล้ว ฝากมาแปดสามหก แปดสามหกสรุปแล้วผ่านสรุปแล้วผ่าน ผ่านสามหน่วยบน ต่อมาครับ แนวทางใหม่นี้ครับ ก็ฝากมา ห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล เจ้านี้ครับสุบาโชคแนวทางหลักอร้อย ฝากมา ศูนย์ห้าหนึ่งหกสองเจ็ดสามแปด ศูนย์ห้าหนึ่งหก สามเจ็ดสามแปด สองเจ็ดสามแปด เราไปชมหลักสิบกันบ้าง หลักสิบ เจ้า Subachok ก็ฝากมา ศูนย์ห้าหนึ่งหก สามเจ็ดสี่แปด ศูนย์ห้า หนึ่งหกสามเจ็ดสี่แปด ฝากมาแปดตัว ต่อมาครับใบนี้ครับ แนวทางหลักหน่วย เจ้าของแนวทางก็ฝากมา ศูนย์หก หนึ่งเจ็ดสองแปด ห้าเก้า ศูนย์หกหนึ่งเจ็ด สองแปดห้าเก้า แปดตัว ต่อมาครับใบนี้ครับ เยิ้ม เยิ้มฝากมาเด่นบน ฝากมาสี่ตัว หกเจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปดเก้า ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลย ต่อมาครับเจ้านี้ เป็นแนวทางล่าง หกศูนย์สามศูนย์ หกสามเจ็ดสามหกเจ็ด หกศูนย์สามศูนย์หกสามเจ็ดสามหกเจ็ด ก็ขอบคุณมาก ต่อมาครับใบนี้ มิสเตอร์ลัคกี้ แนวทางดับคู่สองตัวล่าง อดีตที่แล้วก็หลุดไป แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับคู่ หนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งแปด สองหกสองแปดหกแปดหนึ่งหนึ่งสองสองหกหกแปดแปด ฝากมาสิบคู่ดับ ต่อมาครับใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทาง สอนอบูลเทียงขายสุบาโชต ฝากมาแนวทางสิบหน่วยบนสี่ตัว ห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปด ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางล่าง ฝากมาคู่ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดศูนย์หกสองหกสามหกศูนย์ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ศูนย์ ฝากมาเก้าชุด ก็ขอบคุณมากเช่นกัน ต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทางของเยิ้ม แนวทาง เด่นชูน เด่นชุนบุญ ฝากมาสองสูตรชูนแปด ฝากมาสองสูตรชนแปดตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ชนเก้าศูนย์หนึ่งสอง ต่อมาครับใบนี้ ตารางคู่ต้นบนของสุบาโชต หนึ่งศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสามสองสามหกสามเจ็ดสามเก้าสาม หนึ่งสี่สองสี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าสี่ หนึ่งห้าสองห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้าห้าหนึ่งแปดสองแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าแปด ใบนี้ครับสุบาโชคครับนะแนวทางสองตัวสามสาม สี่สามหกสามเจ็ดสามสามสี่สี่สี่หกสี่เจ็ดสี่ สามหกสี่หกหกหกเจ็ดหกสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง ชมต่อกันเจ้านี้บริสฝากมาแนวทางสามตัว เก้าศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์เก้า ก็ขอบคุณมากเลย สำหรับแนวทางต่อมาครับใบนี้บ้านนี้มีรัก บ้านนี้มีรักก็ฟังมาดับเหลือเด่น หน่วยบน ดับเหลือเด่นหน่วยบนครับฟังมาดับสามแปดเก้า เหลือเด่นศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ด ก็ฝากมา ดับสามเด่นเจ็ด ตัวต่อมาครับ บ้านนี้มีลัก แนวทางดับหลักร้อย สองสูตรสองตัว แนวทางใหม่นี้ครับก็ฝากมาดับหกดับหกสองสูตรดับหกตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่ฝากมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม